คุณเคยประสบปัญหาเหล่านี้บ้างไหมที่โดดลงไปแล้วเก็บปืนไม่ทันเหมือนมีคนเอาปืนไปวางไว้ให้ศัตรูมาแล้วก็สาด ulti ใส่ตัวคุณจนคุณตายและแต้มมันก็ลดจนอยากจะบอกกับมันว่าพ่อหมดอายุขัยถ้าคุณกำลังหาทางออกอยู่เราช่วยคุณได้เราขอเสนอให้คุณทำตามวิธีของเราได้เลยอันดับแรกอย่าทำตัวห้าวถ้ายังหุงข้าวไม่เป็นอย่าทำตัวเปรี้ยวเดี๋ยวโดนตบเยี่ยวราดน่องให้มึงไปหาที่ landing ดีๆแล้วรีบๆวิ่งไปแอบและถ้าเลือดนักสู้มึงยังติดอยู่ก็ขอให้มึงตั้งสติและบอกตัวเองว่าเดี๋ยวแต้มลบในไฟและนี่ก็คือ6สถานที่ที่จะช่วยให้แต้มคุณปลอดภัย
โอ้จอสยอดมาก
จุดที่ 1 หลังจากที่คุณหาที่ landing ได้แล้วให้คุณรีบวิ่งไปที่กระสวยยานอวกาศเพื่อดีดตัวไปยังดาวพลูโตโอ้กูพูดเล่นหลังจากนั้นให้คุณเล็งเป้าหมายไปที่ต้นคริสต์มาสที่อยู่ข้างหน้าคุณวัดแรงลมอุณหภูมิและองศาให้ดีๆถึงมันจะไม่เกี่ยวอะไรกับการดีดตัวเลยก็ตามให้คุณเอานิ้วตีนจิกสเก็ตบอร์ดให้พร้อมและดีดตัวไปและคุณก็จะได้ที่ยังเหมาะเจาะสำหรับยิงคนที่เดินผ่านไปผ่านมาแถวนั้น คำเตือนสำหรับวิธีนี้หากคุณไม่มีความชำนาญและความแม่นยำพอคุณอาจจะเกิดอุบัติเหตุศีรษะของคุณอาจจะไปกระแทกต้นไม้จนตายได้ สำหรับจุดที่ 2 ให้ทุกคนมาตามแผนที่ที่ผม mark ไว้ได้เลย หลังจากที่คุณถูกปล่อยตัวจากกระสวยยานอวกาศและ landing สู่พื้นโลกได้อย่างปลอดภัย ให้คุณรีบเก็บอาวุธคู่ใจและวิ่งไปที่สลิงกิงกองสลานองกองแกง เพื่อโหนไปยังสะพานที่อยู่ตรงข้าม เมื่อคุณได้มาถึงแล้วคุณจะพบเจอว่ามันว่างเปล่าแล้วมันไม่มีอะไรไม่มีใครไม่มีปืนแล้วก็ไม่มีที่อะไรเลยหลังจากนั้นให้คุณหาที่แอบแอบหลังตู้คอนเทนเนอร์จะดีที่สุดไม่มีใครเจอคุณและคุณจะไม่เจอใครเหมาะสำหรับการแคมป์เป็นที่สุดครับผม สำหรับที่ที่ 3 นี้ใครยังเป็นมือใหม่อยู่ผมแนะนำให้ไปเก็บยารอไว้เลยเพราะมันทำยากมากๆอาจจะเกิดอุบัติเหตุจนได้รับบาดเจ็บหรืออาจจะมีการมรณภาพเกิดกับตัวคุณได้เราจึงขอแนะนำเมื่อคุณขึ้นแท่นจรวดขวดน้ำเสร็จแล้วให้คุณใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างมากและเล็งเป้าหมายให้ดีๆและเมื่อคุณทำสำเร็จหน้าคุณจะไปกระแทกกับเสาไฟฟ้าจนทำให้เกิดอาการบั๊กและดีดตัวขึ้นไปข้างบนและไปยืนอยู่บนจุดสูงสุดของเสาไฟฟ้าได้ เมื่อคุณขึ้นมาถึงจุดนี้คุณจะสามารถมองเห็นวิวที่อยู่รอบๆได้อย่างชัดเจนและสามารถมองเห็นศัตรูที่อยู่ในระยะไกลและศัตรูที่อยู่ในระยะไกลก็สามารถมองเห็นคุณได้อย่างชัดเจนเช่นเดียวกันขอให้คุณใช้ความระมัดระวังและสติในการสังหารศัตรูถ้าคุณยิงเขาไม่ตายมึงอาจจะตายแทนเอง และในส่วนของจุดที่ 4 ก็ไม่มีอะไรมากให้คุณเดินตามมาและทำตามเราได้เลย ในจุดนี้ให้เรามาถึงก่อนแล้วมาดักยิงคนที่จะเข้ามาฟาร์มได้ให้เราวางของล่อไว้ให้มันมาฟาร์มแล้วเราค่อยยิงมันก็ได้หรือจะแคมป์อยู่บนนี้แล้วไม่บวกกับใครเลยก็ได้แต่ขอให้ระวังในเรื่องของวงบีบอาจจะโดนหมอกบีบตายโดยไม่รู้ตัวก็เป็นได้ โอเค ในส่วนที่ 5 ก็ให้พวกคุณได้ตามผมมาได้เลยโอ๊ยเหมือนผมจะเห็นคน นั่นไง เขายิงกัน ผมมายืนดูเขานานแล้ว แต่ทำไมเขาไม่เห็นผมก็ไม่รู้ มีอะไรบังตาเขาหรือเปล่า ผมไปดูสถานการณ์ใกล้ๆ ตอนนี้ได้ผู้ชนะแล้วผมกำลังจะเข้าไป เขาวิ่งสวนมาเหมือนเขาจะรู้ทัน แต่ยังไงเขาก็ไม่รอด เขาตายในที่สุด โอเค เราไปเข้าเนื้อหากัน ให้ทุกคนวิ่งมาทางนี้แล้วขึ้นไปบน ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าวางไอวอลตามผม เวลาจะกระโดดขึ้นจะโดดขึ้นถังไม่ได้ เราจะต้องขึ้นราวอะไรไม่รู้ ให้เล็งปืนจะแม่นยำที่สุด กระโดดขึ้นมา จอชดี โอเคสวย เราก็จะขึ้นมาถึงบนจุดสูงสุดของหอคอยนี้ ผมได้วางระเบิดไว้ แล้วผมจะไม่ไปเหยียบมัน ถ้าผมเหยียบมันคือผมโง่มาก แต่ผมจะไม่เหยียบมัน นั่นไง ผมได้วางพลทหารไว้หนึ่งเพื่อเป็นองครักษ์ให้กับผม จุดตรงนี้สามารถดักยิงคนได้เช่นเคย แต่ระวังตกด้วย ก็จะเห็นวิวรอบๆได้เหมือนจุดก่อนหน้านี้นะครับผม คือมันถามว่าดีไหมมันก็ดีนะสำหรับผมอะแต่ว่าก็ระวังกันด้วยอะเฮ้ย แล้วกูก็ตายอะ และในส่วนที่ 6 ใช่ครับ คุณสังเกตว่ามันจะไม่มีอะไรเลย เพราะมันไม่มีที่ให้แอบ มันคือการเคลียร์พื้นที่ และเป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุด ใช่แล้วครับ คุณคิดถูก ลบเกมทิ้ง